ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงตระหนักถึงปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าและทรงห่วงใยสุขภาพของประชาชนตลอดจนสัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งซึ่งในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยพบผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นจำนวนมาก ด้วยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนตามแนวทางขององค์การอนามัยโลกได้มีพระดำริให้จัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานพร้อมกับทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการโดยภายหลังจากการดำเนินโครงการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบันพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้ามีจำนวนลดลงอย่างมากสอดคล้องกับจำนวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าที่ลดลงเช่นเดียวกันทั้งนี้เป็นผลจากการทรงงานติดตามความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องตลอดจนการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆภายใต้แนวพระนโยบาย การดำเนินโครงการยังได้ขยายผลสู่การช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถาก่อเกิดเป็นศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์จังหวัดนครราชสีมาเพื่อสนองพระปณิธานโดยเป็นศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดต้นแบบที่มีระบบการจัดการตามมาตรฐานสากลที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภายใต้การบริหารจัดการโดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการสถานพักพิงสัตว์ให้เกิดการแก้ไขปัญหาควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างยั่งยืน ด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อสัตว์ป่วยและไร้ที่พึ่งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ทรงให้การช่วยเหลือสุนัขพันธุ์อลาสก้ามาลามิวและไซบีเรียนฮัสกี้จากฟาร์มเลี้ยงจังหวัดเชียงใหม่ที่ปิดกิจการและไม่สามารถเลี้ยงดูต่อไปได้ให้ได้รับการดูแลที่ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์
ตอนที่พี่ไปรับเขาเนี่ย เขาอยู่ในสภาพที่เป็นหนังหุ้มกระดูก แล้วอ่อนแอมากค่ะบางตัวก็ เราก็ช่วยไม่ทันก็ตายไป ที่ช่วยมาได้นี่30 กว่าตัวค่ะ แล้วก็ พี่ก็ต้องเอามาอาบน้ำเองที่ ชัยบุรีเนี่ยค่ะ แล้วก็มาเลี้ยง จนเดี๋ยวนี้เขาก็กลายเป็นหมาที่สวย ทุกตัวค่ะ แล้วก็นิสัยก็ดี
ในคราวนั้นพบว่าสุนัขส่วนใหญ่เป็นโรคผิวหนังและขาดสารอาหาร โดยพระราชทานแนวทางให้ทีมสัตวแพทย์ดูแลรักษาสุนัขอย่างทันท่วงที จนถึงปัจจุบัน สุนัขทุกตัวได้รับการดูแลอย่างดี ทั้งการรักษา การตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และได้รับการฝึกให้สามารถเชื่อฟังคำสั่งอย่างง่าย ตลอดจนขึ้นทะเบียนรายตัว เพื่อให้บริการจัดการได้อย่างเป็นระบบทำให้สุนัขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คน ยิ่งกว่านั้น ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ยังทรงทุ่มเทพระวรกาย พระปรีชาสามารถและพระประสบการณ์ นำทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ลงพื้นที่ในภูมิภาคต่างๆ เพื่อทำหมันและฉีดวัคซีนแก่สัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัด ให้รอดพ้นจากโรคพิษสุนัขบ้าที่แม้ยังไม่มียาใช้รักษา แต่สามารถป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกัน และควบคุมการขยายพันธุ์ตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรค ควบคู่กับการให้ความรู้ด้านการบริหารจัดการสัตว์เลี้ยงที่ดี
ก็คิดว่าได้พาน้องเวสป้ามาทำหมันในวันนี้ เหมือนกับว่าได้เป็นการช่วยลดจำนวนประชากรของ พวกสุนัขที่เวลาเขาติดสัตว์แล้วไปผสมพันธุ์กัน ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยประชากรหมาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นพระองค์ท่าน ทรงงานมาตลอดนะ พระองค์ท่านก็เหนื่อย พระองค์ท่าน ขนาดพระองค์ท่านสุขภาพ ไม่ค่อยจะดีแล้วก็พระองค์ท่านก็ได้ทรงงาน อยู่ตลอด
นับเป็นพระกรุณาธิคุณที่ทำให้ประชาชนคนไทยได้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ตลอดจนสัตว์เลี้ยงและสัตว์ไร้ที่พึ่ง ได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคติดต่อมาสู่คนได้อย่างยั่งยืน สรมนธรรมรัตน์ ทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง